สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะกามีแนวทางเอามาตอนมาฝาก FC ครับ ครับเป็นชุดของลาวพัฒนาล่ะครับเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์ล่ะครับ วันศุกร์สุดสัปดาห์ล่ะครับ เดือนธันวาเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ มีแนวทางมาจากเกลำไยพารวยนะครับเด้อครับ ทางเกลำไยพารวยครับครับเป็นเลขของหลานสาวเพิ่นล่ะครับ หลานสาวเมืองนอกเมืองเกาหลีเนาะครับเนาะครับ ครับเพิ่นเป็นเลขลาวครับ เพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขลาวมาแล้วครับ เพิ่นส่งมาให้ทางช่องเสียงยาพะเลาะล่ะครับ ก็ว่าเอาไปเผยแพร่ให้ FC เบิ่งเด้อเพิ่นว่าครับอันนี้เป็นลาวเกลำไย เกลำไยพารวยล่ะครับ ครับสำหรับลาวชุดนี้ สำหรับลาวมื้อนี้ ครับสำหรับลาวมื้อนี้เนาะครับเนาะครับเอาก่อนสิเข้าไปเบิ่ง ก็มาเบิ่งงวดที่แล้วก่อนครับก็สิเห็นเนาะครับเนาะในสุดสรุปของ ทางช่องเสียงยาพาเลาะ ก็ของเพิ่นก็มางามอยู่ครับสำหรับตัวเลขครับ ตัวเลขของเพิ่นเพิ่นถือพร้อมแล้วครับ เพิ่นได้เต็มๆเนาะครับเนาะก็สิได้หลาย อัดอยู่ล่ะครับสิได้หลายอยู่ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นเพิ่นคำนวณมาครับเอาส่งมาให้เกลำไยล่ะครับเป็นของหลานสาวเด้อครับเด้อครับ หลานสาวทางเมืองนอกพุ่นละครับ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นงวดที่แล้วเนาะครับเนาะครับเป็นวันที่4วันพุธครับ เลขวันพุธ ประจำวันพุธที่4ธันวาครับ เลขเพิ่นให้รูดไปที่5กับ3ล่ะครับก็สิเบิ่งนำกันครับก็สิเห็นนำกันอยู่ครับสำหรับตัวเลขรูดของเพิ่น ในช่องเสียงยาพะเลาะล่ะครับได้เอาออกอากาศอยู่เนาะครับเนาะครับสำหรับมื้อวันที่4เพิ่นรูดไปที่5กับ3ล่ะครับจับคู่มากะหา1 51 54 13 14 13 14 59ครับเข้าตัวกลมของเพิ่นล่ะครับตัวเจาะของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ ตัวเด่นของเพิ่นตัวมักของเพิ่นล่ะครับ5กับ3นี่ครับ5และ3นี่ครับ เพิ่นก็มา5กับ3ครับสำหรับเลขที่ออกก็เป็น6 3 5 3ครับก็53ล่ะครับของเพิ่นเข้าเต็มๆเนาะครับเนาะครับ สำหรับเลข3ตัวครับ3ตัวเพิ่นให้มากก็มี โอ้เพิ่นให้เลขมาเก้า เลขมา7คู่พุ่นครับเลข7คู่บ่แม่น6คู่ ก็19นำครับติด19มาครับอันนี้เป็นชุดของเกลำไยพารวยครับงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วเด้อครับเด้อครับเน้นย้ำครับ งวดนี้เพิ่นก็ส่งมาแล้วล่ะครับ ก็สิได้ลงให้ FC เบิ่งนะครับเนาะเพราะว่าลงตัวน้อยโพดครับ ก็มี1เลข3ตัวว่า1 4 1 4 5 1 3 5 1 1 3 359ครับ ตัวเก่งของเพิ่นก็5กับ3ล่ะครับ5กับ3ก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะอันนี้เป็นเลขเมืองนอกครับ ของเจ๊ลำไยพารวยนะครับเด้อครับ เลขเมืองนอกทางหลานสาวเมืองนอกพุ่นล่ะครับส่งมาครับ ครับ ไปต่อนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับ สำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับ ผู้คัดกระพานครับ สำหรับตัวเลขสวยๆงามๆครับมื้อนี้ทางช่องเจ๊ลำไยพารวยเพิ่นก็ส่งมาแล้วครับ อันนี้เป็นตัวเลขของเพิ่นนะครับเด้อครับ ทางช่องเพิ่นพุ่นละครับ ครับเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันที่6เนาะครับเนาะวันที่6ธันวาคม67แหละครับพศครับ สำหรับตัวเลขรูดครับ ครับเพิ่นส่งมาตัวน้อยโพดครับเบิ่งครับเบิ่งเอา ครับนี่เป็นตัวเลขของเพิ่นครับ เลข ครับก็มี เลขรูดของเพิ่นมี326ครับเลขรูดของเพิ่น326ครับ3ตัวเลขรูดครับ เลขรูดเจ๊ลำไยมี3ตัวครับ ครับ รูดไปที่ 3 3 2 6ครับเพิ่นให้มาแนวทางนี้เนาะครับเนาะครับเป็นแบบนี้ครับ ครับสำหรับจับคู่ครับสำหรับจับคู่ที่นี่ครับ ครับสำหรับเลขจับคู่ เพิ่นจับคู่มากครับ สำหรับเลขจับคู่ก็มี30 30 30 36 36เพิ่นไปกลับเอาครับ41 41 37 37 37 62 62 51ครับ6คู่7 8 9คู่ครับเพิ่นให้มา9คู่34 34 34 68 68 ตัวสุดท้ายก็ 20 แล้วครับ เอาไปจับเด้อครับเด้อครับ มักกะจัด ขัดกะผ่านแล้วครับ เลขเก้าคู่ครับ 339 เนาะครับเนาะ ครับ เอา เพิ่นให้เลขมาเก้าคู่ จับหลักสามหมดเลยครับ เอา เด่นสาม สองตัวสามตัวมาครับ สามตัวที่นี่ครับ สามตัวก็มี 263 263 263 แล้วก็ 237 237 168 มีสามหางครับ 16 168 ครับ มีสามหาง อันนี้เป็นเลขสูตรหลานสาวครับ ทางเมืองนอกพุ้นล่ะครับ เพิ่นส่งมาให้เป็นเลขสูตรเลขคำนวณเนาะครับเนาะ ครับ เอา นี่เป็นของเจ๊ลำไยพารวยครับ เจ๊ลำไยเนาะครับเนาะ ครับ ลำไยพารวย พารวยนะครับ ครับ อันนี้คือชุดของเจ๊ลำไยครับ เป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ วันที่ 6 นะครับเด้อ ครับ เลขรูดของเพิ่นมีสามตัวครับ 326 เพิ่นให้มา 326 ครับ สำหรับกลมเด่นของเพิ่น 30 ครับ 30 กลมเด่นเป็นที่ 30 62 ว่าหลายตัวเอากลมครับ เอากลม เอาตัวกลมเด่น 34 ครับ หลายตัวก็จริงครับ เอาตัวกลมของเพิ่นเด้อครับเด้อ ครับ เอา นี่แคปหน้าจอไว้ครับ มื้อแลงมีเฮครับ อันเป็นหลานสาวครับ ส่งให้ เขียนได้ส่งต่อมาให้ครับ ทางช่องนะครับเนาะ ครับ นี่เป็นตัวเลขนะครับเด้อครับ แคปหน้าจอครับ สำหรับตัวเลขครับเนาะ รูดไปที่ 326 ครับ เลขรูดสามตัวครับ มาได้จัดครับ กับพาครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ทางก็สิได้ลาไปลาน้องครับ ขอให้น้องเอฟซีอยู่ดีมีแฮงสุขๆ ครับ ครับ ก็อย่าได้ ความไข้อย่ามีครับ ให้ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ